ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็ใช้ชีวิต ตามปกติของพวกเรา ก็ได้น้อม การดำเนินชีวิตและหน้าที่ของเรา คำว่าคู่กัน เราจะเห็นธรรมชาติของการทำงานการใช้ชีวิต และก็การปฏิบัติธรรม การพัฒนาใจ ก็จะคู่กัน ทีนี้เรา มาเปรียบเทียบ ชีวิต ตอนที่เรามีหน้าที่ เป็นลูก ได้รับความเอ็นดูดูแลจากคุณพ่อคุณแม่ สิ่งที่เราได้เห็นพฤติกรรม ของคุณพ่อคุณแม่นั้น ก็จะประกอบไปด้วยเป็นคู่คู่กัน คุณพ่อคุณแม่คู่กัน ปู่ย่าคู่กันตายายก็เป็นคู่กัน ทีนี้ลูกหลานต่างๆก็จะเป็นเรื่องสายพันธุ์ของการเรียนรู้ จึงไม่เปรียบเป็นคู่ แต่เปรียบเป็นหญิงชาย แต่สิ่งที่เราได้น้อมคู่กันระหว่างชีวิตเป็นคู่ เราก็ต้องมาน้อมเรื่อง กายและใจซึ่งจะประกอบไปด้วยการฝึก การอบรมการเรียนรู้ กายวาจาใจของเรา สิ่งที่เราจะเห็นเป็นคู่นั้น กายกับวาจาก็เป็นเรื่องร่างกาย ที่ใช้การเคลื่อนไหวทางกาย สิ่งที่เป็นใจ ก็เป็นเรื่อง นามธรรมซึ่งเราไม่สามารถที่จะ จับต้องได้ แต่ทั้งสองอย่างเป็นคู่ มิจฉาก็ดี สัมมาก็ดี ก็จะเป็นคู่กันชัดเจนในเรื่องวิถีชีวิตในกระแสโลก จึงมีทั้งสัมมามีทั้งมิจฉาทิฏฐิ การดำเนินหน้าที่ของแต่ละคนนั้น ก็สลับสับเปลี่ยนกันในกระแสโลก ในบางช่วงของชีวิตหรือหน้าที่ของตน ก็จะมีทั้งสัมมา มีทั้งมิจฉาในจิตในใจปะปนกันไป แต่สิ่งที่เราต้องครอบครอง ในกฎเกณฑ์ก็คือคำพูดและการกระทำทางกายของเรา จะต้องมีกฎมีเกณฑ์เรื่องการใช้คำพูดเรื่องการใช้กายของเรา ที่จะทำหน้าที่ ไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น อย่างนี้เป็นเรื่องที่เรา ต้องมีการฝึกฝนกัน ถ้าเราจะใช้ชีวิต ร่วมกันในวิถีโลก เราต้องมีการฝึก กฎเกณฑ์ฝึกระเบียบวินัย ในวัฒนธรรมประเพณี ในการที่จะระมัดระวังทางกายทางวาจาของเรา และสิ่งที่เราระมัดระวังนั้น หมายถึงเราจะต้องมี สติเบื้องต้นในการที่จะใช้ หน้าที่กายวาจาของเรา ทางกายก็ต้องฝึกฝนอบรม ให้มีความเหมาะสมกับเราในการที่ เรียนรู้ในหน้าที่การงาน การครองเรือน การใช้ชีวิตต่อสังคมต่างๆ จากนั้นเราก็ไปเรียนรู้เรื่องจะใช้คำพูด ระมัดระวังอย่างไรไม่ให้เกิดโทษเกิดภัยต่อตน และต่อผู้อื่น แต่สิ่งที่เราได้เห็น การพบปะกันอยู่เสมอ ก็จะมีเรื่อง วาระการกระทบกระทั่งกัน ทั้งมีเหตุของความถูกใจ แล้วก็มีเหตุของความไม่ถูกใจ ในกิจกรรมที่เราได้ใช้ชีวิตประจำวันกัน สิ่งที่เราใกล้ชิด มากที่สุดนั้น ในเบื้องต้นก็จะมี พี่มีน้อง มีญาติ และมีคุณพ่อคุณแม่ซึ่งใกล้ชิดกับเรา สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เรา ต้องเรียนรู้กันในเรื่องกายวาจา เพื่อจะให้เกิดการชำนาญด้วยการฝึกฝนอบรม ตัวเองกัน การที่มีคู่ ของการใช้ชีวิต เยาว์วัยท่ามกลางสูงวัย เราจะได้เห็นสิ่งที่หลุดลอดออกมาจากทางกายทางวาจานั้น ก็เป็นเหตุทำให้เกิด การพอใจและการไม่พอใจ ซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเรามีโอกาสได้ฝึกฝนอบรมตัวเองตั้งแต่เยาว์วัย เราก็จะพอมีโอกาส เรียนรู้ ระลึกระวัง การที่เราจะพูดจาก็ต้องไม่ผิดต่อกฎหมายและศีลธรรม การที่เราจะใช้ร่างกายของเรา ก็ต้องไม่ ส่อไปสู่การเบียดเบียนตนเองแล้วก็เบียดเบียนผู้อื่น มนุษย์เรา ถ้าเราใช้หลักเกณฑ์ ของพระธรรมคำสอนในพระรัตนตรัย ซึ่งมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นเหตุทำให้เรามีการน้อมฝึกฝนอบรมตัวเอง เท่ากับเรานั้นประพฤติปฏิบัติ ตัวเองอยู่ในกรอบอยู่ในขอบเขต ของการระลึกระมัดระวังคุณงามความดี เพื่อจะให้เราใช้ชีวิต ในกระแสโลกไม่เกิดการร่วงเกิน ตนเองและก็ล่วงเกินผู้อื่นได้ อย่างไรก็ตามชีวิตเราได้เห็น การฝึกฝนอบรมตัวเอง นะซึ่ง ในสิ่งที่เราได้ผ่านในชีวิตเรามานั้น เราก็ได้เห็นต้นแบบเป็นครูเป็นอาจารย์ให้เราได้ดู กันและกันนั้น ก็เรื่องใช้ชีวิตมีการควบคุมกายวาจา ตัวเองนั้นก็ทำให้ ประคับประคองแนวทางของชีวิต ให้อยู่รอดปลอดภัยมีความสุขมีความเจริญ และก็มีสังคม รอบข้างด้วยความยินดี แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการฝึกฝนอบรมตน หรือตัวเองนั้น ไปสู่การผิดพลาดล่วงเกินทางกายบ้างล่วงเกินทางคำพูดบ้าง ก็ทำให้เรา มีกัลยาณมิตรหรือมี สังคมนั้นน้อย ไม่กว้างไกล จึงเป็นเหตุทำให้เราหรือผู้ที่ไม่ได้ฝึกฝนนั้น การประกอบเลี้ยงชีพ ก็ไม่คล่องตัว เพราะเหตุว่าเรา ไม่เข้าใจ วิถีของการควบคุมกายวาจาของเรา ทำให้เกิดการจาบจ้วงล่วงเกิน เบียดเบียนตนและคนอื่นได้เช่นกัน การสำรวม ตัวตนของเรา ในการใช้ชีวิต ต่างๆนั้นจะประกอบไปด้วยสิ่งที่ใกล้ชิดกับเรา เป็นเหตุทำให้เรานั้น ผิดพลาด แล้วก็เกิดความคุ้นชินกับเรื่องความผิดพลาด เราได้เห็นกันพอสมควร ผู้ที่ใกล้ชิดหมู่ญาติทั้งหลายที่ใช้ชีวิต ขาดการยับยั้งขาดการควบคุมดังกล่าว ก็เป็นเหตุทำให้ วิถีชีวิตนั้น ถูก กีดกันถูกระมัดระวัง ถูกประเมินไปในทาง มิจฉาทิฏฐิก็ได้ ก็ทำให้เรามีการน้อมความสุขบั้นปลายกัน ความสุขบั้นปลายนั้นเราได้เห็นบุคคลหรือสังคมที่มีโอกาสฝึกฝนอบรมตัวเอง ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องวรรณะฐานะใดๆแต่เท่าที่มีประสบการณ์ ผู้พูดเองก็ได้เห็นผู้ใหญ่ เป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ท่านมีการอ่อนน้อม สำรวมคำพูดสำรวมทางกาย ในการที่จะดูแลในการที่จะพูดจากัน เพื่อเป็นกำลังใจสู่ลูกสู่หลาน สู่สังคมนั้นให้มีกำลังใจ มุ่งหน้าสู่การพัฒนาชีวิต ให้เกิดความพอดีได้ เท่าที่มีประสบการณ์นะเข้าสู่ผู้สูงวัย เราก็จะมีโอกาส ผ่านไปสู่ ประสบการณ์ในกิจกรรมสังคมต่างๆมากมาย ทั้งกิจกรรมการกุศล มีกิจกรรมงานบวชงานแต่งงานทอดพระป่าทอดกฐิน และก็พร้อมทั้งงานฌาปนกิจศพกัน สิ่งเหล่านี้เป็นกิจกรรมของสังคมที่มีชีวิตโดยธรรมชาติ ก็คือการมี ความดีงามมอบหมายปลูกฝังลูกหลานของเรา ให้เกิดความละอายต่อบาป ถ้ามีการปลูกฝังเรื่องละอายต่อบาปเราจะเห็นการควบคุมการพูดจา ก็เป็นเรื่องการสร้างสรรค์หรือให้กำลังใจกัน ถ้าที่เรามีประสบการณ์ชีวิตเราเรียนรู้คำสอน ในการนำมาใช้ชีวิตประจำวันของเรา ก็จะเป็นเครื่องตักเตือน หน้าที่ของเรา ให้ดำเนินไปสู่ความเป็นธรรมชาติ และก็มีการพัฒนากายวาจาของเรา ที่จะให้ ตรงกันในเรื่องที่พูดที่ทำ เหตุจากความตรงกันนั้นถ้าเป็นฝ่ายกุศลเราก็สามารถแสดง ให้ดูกัน แต่เป็นในเรื่องอกุศลเกิดขึ้น เหล่านี้ เป็นเรื่องที่ก็เกิดขึ้นโดยการแสดง แต่การแสดงอกุศลนั้นเราจะเห็นความเศร้าหมอง ในขณะที่เกิดขึ้น เพราะการควบคุมกายวาจานั้นไม่สามารถที่จะคุมได้ ก็จึงเป็นเหตุของการใช้วาจาก้าวร้าว ต่อกันนะต่อคู่ครองต่อคุณพ่อคุณแม่ ต่อสังคมที่ได้เกี่ยวข้อง การที่เรามี หน้าที่ เป็นผู้นำ แล้วก็ผู้ที่มีหน้าที่ผู้ตาม เหล่านี้เราจะเห็นสิ่งที่การมอบหมาย ด้วยการสำรวมกายวาจา ก็จะเห็นผู้ที่รับนโยบาย หรือผู้ที่ดำเนินการตามนั้น จะมีความรู้สึกยินดี นั่นเรื่องของการใช้คำพูดใช้การกระทำทางกาย ก็ทำให้เดินหน้าที่เป็นกลางๆแต่เป็นกลางๆนั้นถ้าเรามีการฝึกฝนกันมีการอบรมกันในเรื่องหน้าที่ พร้อมกับรู้จักบาปจากบุญ จากกุศลอกุศลต่างๆก็จะทำให้ มีวิถีชีวิต คู่กันทำให้ผู้ที่เป็น ผู้นำนั้นมีความเจริญ ผู้ที่ตามนั้นก็มีความเจริญไปด้วยกัน เพราะเหตุการณ์ที่สร้างบุญ สร้างกุศลนั้น ก็จะนำพาให้ผู้ที่นำก็เจริญ ผู้ที่ตามก็เจริญไปด้วย แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึก หน้าที่ศีลธรรมหรือ มีการควบคุมกายใจของเรา คำพูดของเรา และเราก็ไม่ได้ฝึกฝนเรื่องบาปบุญคุณโทษ เราใช้สิ่งที่เป็นหน้าที่ของเรา หาวิธีการในการที่ จะมอบหมายด้วยความรู้สึกขาดการควบคุม ก็จะเป็นเหตุทำให้ผู้ที่ได้รับการมอบหมาย ก็เหมือนกันรับสนองแต่ก็ไม่มีความรู้สึกสอดคล้องทางกายทางวาจา หรือจิตใจที่มีพลัง เพราะการที่เราใช้วาจาไม่อ่อนน้อม ไม่ ระลึกระวังตัวตนของเรา ที่จะใช้หน้าที่ ออกไปแล้วเกิดการไม่ให้เกียรติต่อกันและกัน ก็ทำให้มีความทุกข์ความเศร้าหมองในเบื้องต้นกันทั้งคู่ ได้เมื่อความเศร้าหมองการใช้ชีวิตร่วมกัน ก็จะเป็นเหตุทำให้ จิตใจก็ตกต่ำ ก็นำพาไปสู่ขาดศีลธรรมกันโดยง่าย ก็จึงได้มีโอกาสได้เห็นได้ยินกันในเรื่องการใช้ชีวิตคู่ ก็เกิดความแตกแยกร้าวฉานกันในเมื่อ อยู่ด้วยกันนานๆ ด้วยความใกล้ชิดจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการระลึกหน้าที่ สำรวมคำพูดสำรวมทางกาย และก็ระลึกในหน้าที่ที่กระทำนั้น เพื่อให้เกิดความสุขร่วมกัน ชีวิตพวกเราที่ใช้ชีวิตในหน้าที่ต่างๆนั้น เราจะมีพลังที่จะมุ่งมั่นสู่การจัดการของเรา ก็จะยอมรับในบุญแล้วก็วาสนา ที่เรานั้นใช้ชีวิตของเรา ตามหน้าที่ถ้าเราก็ดูว่าความขยันความเอาใจใส่ ความมีศีลธรรมนั้น เรามีในใจของเราขนาดไหน ถ้าในใจของเราสมาทานศีลทุกวัน นอบน้อมถึงธรรมชาติชีวิตทุกวัน ทุกวันหรือทุกขณะก็จะเป็นเหตุทำให้เรา มีจิตใจอันดียิ่งขึ้น คำพูดก็จะสร้างพลังงานให้เกิดมีจิตใจที่มุ่งมั่นมากขึ้น การกระทำทางกายก็จะอ่อนน้อม ขยันหมั่นเพียร มีระเบียบต่างๆก็จะมีกับบุคคลที่ฝึกฝนเหล่านี้ การที่เราใช้ชีวิตคู่ในพิธีกรรม ครองเรือนหรือจะเริ่มใช้ชีวิต คู่สมรสกันก็ดี เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราจะได้ยินคำอวยพรเป็นส่วนใหญ่ ก็เป็นเรื่องการให้กำลังใจ จากผู้ที่ไปร่วมงาน แต่งงาน ก็เป็นคำพูดที่ดีมีข้อคิดแล้วก็เป็นกำลังใจ พร้อมทั้งสิ่งที่เรา มีพิธีกรรมต่างๆในเรื่องกิจกรรมของหมู่สงฆ์ ซึ่งมาให้ศีลให้พร แล้วก็ระลึก เป็นตำนานประวัติศาสตร์ ของการทำกุศลในการให้ในการเจริญกุศลกัน เราจะได้เห็นคู่บ่าวสาวนะ ใช้ชีวิตสองคนเริ่มต้น มีการนอบน้อมจุดธูปจุดเทียน แล้วก็ถวาย อาหารหวานคาวหรือปัจจัยสี่ต่างๆนั่นคือการสำรวมกายสำรวมวาจา สำรวมความตั้งมั่นทางใจ เพื่อจะมุ่งมั่นสู่การควบคุมตนเองที่จะไปสู่การใช้ชีวิตคู่ คำว่าคู่เนี่ยมีสองอย่าง และทั้งสองฝ่ายอาจจะมีทั้ง มิจฉาก็เกิดขึ้นกับฝ่ายหนึ่งได้ในวาระหนึ่ง สัมมาก็เกิดขึ้นได้ ในวาระหนึ่ง ของทั้งคู่ก็เป็นได้ แต่ถ้าหากว่าฝ่ายหนึ่งเกิดมิจฉาขึ้นมา ก็คือความไม่ได้อย่างใจ ไม่ได้ตั้งใจที่ปรารถนาจะให้เป็นไปตาม ที่ตนนั้นต้องการ ก็ทำให้เกิดการขุ่นมัวเศร้าหมอง นั่นหมายถึง คำว่ามิจฉานั้นหมายถึงความทุกข์ความเศร้าหมอง ก็จึงเกิดการหาวิธีการต่างๆ เพื่อจะคลี่คลาย ความเศร้าหมอง แต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนเรื่องบาปบุญคุณโทษ เราก็อาจจะเกิดการประทุษร้ายทำร้ายซึ่งกันและกัน ในวาระที่มีการ เกิดขึ้นในใจ ไม่ได้อย่างใจไม่ได้อย่างความรู้สึกที่ตนต้องการก็ทำให้เกิดความโกรธ ความหงุดหงิดความรำคาญ ก็เกิดการทะเลาะเบียดเบียนกัน ทำร้ายร่างกายกัน ก็เป็นเหตุที่เราน้อมสามารถเห็นพฤติกรรมของการใช้ชีวิตเบื้องต้นของการครองเรือน ซึ่งเป็นคู่เบื้องต้นของการที่จะต้องน้อมแห่งความเป็นจริง ต่อกันและกัน สิ่งเหล่านี้จะเห็นว่า จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง พูดจากัน ด้วยความ มีเหตุมีผล และก็ความมุ่งมั่นอันเดียวกัน ตรงกันหรือไม่ ถ้าเราเน้นเรื่อง วัตถุปัจจัยภายนอก จนบีบคั้นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด นะเมื่อมีการได้มาก็ดีหรือเสียไปก็ดีนั้น ก็จะกล่าวร้ายกล่าวโทษมีการลงโทษลงทัณฑ์กันด้วย ก็ทำให้เกิดความขุ่นมัวเศร้าหมองยิ่งขึ้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง มาสู่การ ฝึกฝนอบรมกันในเรื่อง ทานศีลสมาธิปัญญา แล้วก็น้อมสัจธรรมของชีวิต แห่งความไม่เที่ยง วันหนึ่งวันใดเมื่อเราทำหน้าที่ของเรา นะไปถึงกิจกรรมต่างๆจนมีลูกมีหลาน ในหน้าที่ต่างๆนั้นถ้าเราสร้างใจของเรา ให้เป็นศูนย์เดียวกันก็คือให้กำลังใจกัน สิ่งที่เกิดความบกพร่องผิดพลาดด้วยเหตุใดๆถ้าเราสามารถตั้งสติ และก็มาควบคุม คำพูดแล้วก็ต้องพูดจากัน สิ่งที่มันสามารถลดละเบาบางลง ก็คงจะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเราใช้ทิฏฐิมานะ ถือตัวถือตน ถือว่าฉันถูกฉันไม่ผิด อย่างนี้ก็ทำให้เกิดการไม่เข้าใจ ก็ทำให้ ชีวิตคู่นั้นขาดตกบกพร่องกันได้เหมือนกัน ทำให้ต้องมีการแยกทางกันเลิกลากัน บางทีก็มีลูกมีหลานไปแล้วด้วยซ้ำไป ทำให้เราได้น้อมชีวิต คนยุคเก่ายุคใหม่ ซึ่งมีการควบคุมน้อย ก็จะมีเหตุของการแตกแยกนั้นเยอะมากมาย แต่ถ้าคนโบราณมีการควบคุม อ่อนน้อมเคารพเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นได้น้อย แต่ทุกอย่างนั้นเราต้องยอมรับเส้นทางแห่งมิจฉาทิฏฐิก็ดี สัมมาทิฏฐิก็ดีนั้น ย่อมเป็นปกติ แต่ถ้าหากว่าเรามีการฝึกอบรมตัวเองกัน มีการน้อมระลึกคำพูด ที่จะพูดนั้นให้เป็นกำลังใจ และก็มีเหตุมีผลที่จะต้องพูดกัน ในเส้นทางชีวิตนะเราจะมีความสุข ด้วยกันจนกระทั่งเกิดความยึดมั่นถือมั่น นะต่อกันและกันก็ตามเราก็ไม่สามารถที่จะยึด ครองกันได้ เป็นที่ ยึดมั่นถือมั่นตลอดกาล ไม่ล้มไม่ตายไม่จากไป ก็ไม่มี แต่สิ่งที่เป็นกุศล อย่างนี้ ถ้าเราน้อมสัจธรรมของชีวิตในพระธรรมคำสอน คู่กันไปก็คือการฝึก พิจารณาธรรมอยู่เสมอว่าชีวิตท่านชีวิตเรา ก็ดีนั้นจะต้องฝึกเรื่องราวของสัจธรรมเอาไว้อยู่สม่ำเสมอ จนเราสามารถใช้สติใช้สมาธิอยู่กับตัวกับตนของเรา แล้วก็จะยอมรับในความเป็นจริงของเราได้ เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ใช้ชีวิตยุคใหม่ นะทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลง ขาดการควบคุม เอาแต่จิตใจของตัวเองเป็นใหญ่ ก็ทำให้เกิด ความขุ่นมัว เศร้าหมองกันได้อยู่สม่ำเสมอเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเรามีการควบคุมมีการ ฝึกฝนอบรมตัวเองในเรื่อง สัจธรรมความไม่เที่ยง ความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เราจะสร้างสิ่งที่เป็นความ สละหรือการดูแลด้วยกายวาจาใจนั้น ก็ทำให้เรามีกำลังใจที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น และสามารถที่จะฝึกฝนการให้ความสุขแก่ตน ให้ความสุขแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราได้ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องน้อมอยู่เสมอทุกวันทุกขณะ ยิ่งดี ถ้าเรามีการฝึกซ้อมทุกขณะดีๆนั้น เราก็จะเกิดความคุ้นเคย ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทยิ่งขึ้น ชีวิตมนุษย์เราถ้าเราใส่ใจให้ความรักตน และก็รักผู้อื่นนั้น เราจะเห็นว่ามีเหตุมีผลในการที่จะแบ่งปัน และก็ที่จะเกื้อกูลซึ่งกันและกันนั้น สำคัญอย่างยิ่งถ้าเรามีกำลังใจหรือมีความมุ่งมั่นเดียวกัน นะรักษาความอยู่รอดปลอดภัย ในเส้นทางของสัมมาทิฏฐิกัน เราจะระลึกเสมอเรื่องการสร้างทานเรื่องการรักษาศีล การเจริญสมาธิ การเจริญสติปัญญานั้น ก็ต้องพูดจากันหรือฝักใฝ่การแก้ไข ต่อกันและกัน การที่พูดจากันเรื่องแก้ไขนั้น ก็ต้องฝืนธรรมชาติของชีวิตเพราะมนุษย์เรา แต่ละวันนั้นก็จะมีหน้าที่มากมาย ถ้าหากว่าเราไม่ได้แบ่งเวลา สักส่วนหนึ่งนำมาพูดจากัน ก็ทำให้เรานั้น ไม่ได้ปลูกฝัง หรือทำความเข้าใจ ในเรื่องชีวิต ไปด้วย ก็จะเพลิดเพลินกับการทำหน้าที่ ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง น้ำมืดก็เข้านอน ตื่นนอนก็เตรียมออกไปสู่กิจกรรมภายนอก สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราเห็นสภาพความคุ้นเคยกัน เป็นกิจกรรมของสังคมยุคใหม่ เนื่องจากสังคมยุคใหม่นั้นใช้ชีวิตภายนอก กันอยู่เป็นส่วนมาก จึงขาดการที่จะเติมกำลังใจ สิ่งที่ใกล้ตัวใกล้ตนของเรา ก็คือคู่ของเรา คุณพ่อคุณแม่ลูกหลานบริวารนั่นหมายถึงชีวิตคู่ของเรา ทั้งหมดนี้ก็ต้องการกำลังใจ ต่อกันและกัน เพื่อจะมีการปรับการฟัง การรับฟังหรือการที่จะให้ฟัง ก็ดีนั้นต้องมีการควบคุม การเวลาในเรื่อง ที่เหมาะสมจะส่งมอบหรือยินดีให้กันและกันนั้น ได้ยินได้ฟัง ถ้าในวาระที่ยังไม่เหมาะสม นะยามเหนื่อยยามที่จะต้องหลับนอน เราก็ควรยับยั้งประคับประคอง ให้มีจังหวะในการที่จะพูดจากันให้เกิดความเป็นแนวทาง ของการพัฒนาจิตใจพัฒนาคำพูดพัฒนาการกระทำของเรา ถ้าเราสามารถที่จะมีการยับยั้ง แล้วก็มีการควบคุม ตัวเองนั้นก็เป็นเหตุทำให้เรา อยู่ได้และเจริญยิ่งขึ้นเช่นกัน ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ